ในช่วงนี้เองเรื่องราวของทองคำก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนกันเยอะมากนะคะสำหรับ YLG เองกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะติดตามเรื่องราวของการลงทุนทองคำทุกต้นสัปดาห์กับคุณพวรรณ์กับเราที่นี่นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
สวัสดีค่ะ คุณม่อนค่ะ
แฟนๆเรียกร้องถามกันตลอดเลย <laughs> หายกันไปช่วงหนึ่งนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับหนี้สาธารณะของกรีก
ค่ะ
ทำให้ราคาทองคำเนี่ยใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยปรับขึ้นมาประมาณ100 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม ค่ะ
หลักๆเนี่ยนะคะก็มาจากปัญหาที่ว่าจะมีการเพิ่มทุนของ กองทุน EFSF ไหมสุดท้ายก็สามารถเพิ่มได้เป็นล้านล้านยูโรอันนั้นก็ทำให้นักลงทุนคลายความกังวลไปหนึ่งเปราะเรื่องที่สองคือการชำระหนี้ของกรีกซึ่งกรีกเนี่ยเจ้าหนี้ของกรีกโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นธนาคารของเอกชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลการประชุมก็คือว่าให้ haircut ก็คือว่าหนี้ที่กรีกเคยเป็นอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่
ลด
ถูกตัดออกไป 50% อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงของนักลงทุนหรือธนาคารที่ซื้อหุ้นของกรีกค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตัวที่สองแล้วตัวที่สามก็คือการเพิ่มทุนของธนาคารซึ่งถูก ตั้งไว้ว่า ปีหน้าต้นมกราหน้าธนาคารจะต้องเพิ่ม ทุนสำรองไว้เพิ่มขึ้นอันนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงของตัวธนาคารในโซนยุโรปเอง
ค่ะ
จะเห็นว่าพอต้นวันจันทร์ที่ผ่านมาที่วันนี้วันแรกเลยที่เปิดเทรดของวันนี้
ค่ะ
เปิดมาอยู่ที่ 1,741 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถูกทุบลงมาเกือบ30เหรียญใช้ระยะเวลาไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมงในช่วงเช้านะคะ
ค่ะค่ะ
ปัจจัยหลักก็คือ1สามารถแก้ปัญหาทางซีกยุโรปได้แล้วอันนั้นเป็นปัจจัยที่1 ปัจจัยที่2คือมีข่าวแรงออกมาว่าทางเยนได้เข้ามาแทรกแซงเงินของตัวเองเพื่อป้องกันการแข็งค่าของเยนก็ทำให้US
ค่ะ ค่ะ
ดอลลาร์อ่อนลงมาเนี่ยค่ะคือปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาใช่ค่ะ
ทองลง อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแนวต้านที่เป็นจิตวิทยาเนี่ยมันอยู่ที่ 1,750 ซึ่งเป็นต้านใหญ่เพราะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะขึ้นยังมีเพียงแต่ว่าตัดตัวนี้เป็นต้านใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกสัก 2-3 รอบในการแตะแถว 1,750 กว่าที่จะผ่านขึ้นไปได้ค่ะ
ค่ะแนวรับก็คือ 1,650 ใช่ไหมคะ
แนวรับแรกตอนนี้อยู่ที่ 1,700 ถ้วนนะคะแนวรับที่2อยู่ที่
ค่ะ
1,780 แล้วก็ในแนวรับของสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,650 ค่ะ
โอ้โหห่างกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เราจะเห็นได้เลยว่าพอเริ่ม เราความรู้สึกว่าทองคำเริ่มจะกลับมาเป็น safe haven เราจะเห็นความเหวี่ยงของทองคำเริ่มกลับมาเหมือนเดิมคือวันหนึ่งน่าจะประมาณสัก 30-50 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ต้องมองว่าเทรนด์ที่ดูขึ้นไหมลงไหม
อืม
แล้วก็พอถึงจุดที่ควรจะ cut loss ก็น่าจะ cut loss เพราะความเหวี่ยงอาทิตย์นี้น่าจะค่อนข้างแรงเพราะว่า
โอ้โห 100 เหรียญเลย
อาทิตย์นี้มีข่าวสำคัญสำคัญอยู่เยอะมาก
ค่ะ
แต่ข่าวหลักๆที่ YLG อยากจะแนะนำให้นักลงทุนสนใจนะคะให้จับตามองเนี่ยก็คือข่าววันพุธที่จะมีการประชุมของเฟดเรื่องการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ข่าวที่สองเนี่ยของ สหภาพยุโรปเนี่ย ECB เนี่ย ก็จะเป็นแถลงการเรื่องนโยบายการเงินเหมือนกันวันพฤหัสและข่าวที่สามคือเรื่อง non farm payroll ซึ่งปกติแล้วสำหรับทองคำมันก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกัน มีส่วนที่จะทำให้ทองคำเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ค่อนข้างสูง ข่าวสุดท้ายที่นักลงทุนควรจะจับตามองก็คือ G20 ในวันที่3ที่4เพราะว่า G20 น่าจะมีนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับการที่จะทำให้โซนยุโรปแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะค่ะ ท่านั้นเองกลยุทธ์ก็คือให้มองภาพมองข่าวที่คุณพวรรณ์แนะนำนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์ค่ะในกรณีนักลงทุนถือทองแท่งล่ะคะตอนนี้สมมติถ้านักลงทุนเมื่อสักครู่ มีนักลงทุนฝากถามมาคือต้นทุน 26,000 กับต้นทุน 24,000 คุณพวรรณ์แนะนำยังไงสำหรับทองแท่งที่ถือไว้คะ
24,000 ตอนนี้อยู่ 24,000 กว่า ถ้าขึ้นไปอีกสักนิดนึงอยากให้นักลงทุนตัดขายได้ขายถึงมันจะเป็น sideway up แต่ลักษณะการขึ้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายวันอาจจะชนต้านแล้วก็ลงมารับใหม่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสขายดิฉันก็ยังแนะนำให้นักลงทุนขายก่อนค่ะ
อืม อ๋อเพื่อที่จะมารอรับใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ อย่างวันนี้ถ้าทองคำมีโอกาสกลับขึ้นไปแถว 1,740 1,750 สามารถทำกำไรระยะสั้นได้ทำกำไรระยะสั้นไปก่อน แล้วรอปรับลงมาอีกทีนึงค่อยมาช้อนซื้อค่ะ
เห็นต้นทุนแพงๆค่ะ 26,000 นะคะ
26,000 คอยอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เชื่อว่าในระยะใกล้นี้ต้องเห็นค่ะ
อืมค่ะก็ถ้ามีต้นทุน 26,000 ก็ขายต้นทุน 24,000 โทษค่ะ 24,000 ก็ขายต้นทุน 24,000 ก่อนใช่ไหมคะแต่ 26,000 ให้ถือไว้ก่อน
ค่ะมีสองวิธีถ้านักลงทุนมีทั้ง
อ๋อ ค่ะ
24,000 กับ 26,000 จะถัวเฉลี่ยเลย
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าพอถึงแนวที่จะขายทำกำไรได้ก็ขายรวบเลยทั้งหมดก็ได้ อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ก็ต้องมาเวทดูว่าหลังจากถัวกันแล้วราคาเป็นยังไงค่ะ
อืมแล้วจะมารอรับซื้อที่ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นมีแล้วก็แนวรับเนี่ยเราก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีต่ำกว่า
อืม ค่ะ
1,650 ค่ะเป็นตัวสุดท้ายอะค่ะ
อืม ค่ะ มีแฟนรายการเศรษฐีกันทั้งนั้นซื้อกัน200-300 บาททองเลยนะ <laughs> ด่วน <laughs> ซื้อถัวกันไปถัวมันมาโทรมาถามว่าจะเอาไงกันบอกเดี๋ยวรอฟังคุณพวรรณ์กันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะด้วยไฟการที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นเริ่มเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่มีถือที่สูงอยู่ก็ใจเย็นน่าจะใกล้เข้ามาที่จะเห็นในระยะใกล้อะค่ะ
ค่ะ ชัดเจนนะคะแฟนๆทุกท่านค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะกลยุทธ์แนวรับ 1,650 เหรียญนะคะแนวต้าน 1,780 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว YLG เป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ช่วงนี้คือมันมีปัญหาลูกค้ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างก็
อ๋อค่ะค่ะ
ยอมรับตรงๆว่ายอดอาจจะหายไปบ้างนะคะแต่นักลงทุนที่อยู่ในแอเรียที่แห้งไม่มีน้ำก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พฤติกรรมแบบไหนคะ
ก็ลงก็ซื้อขึ้นก็ขายยังทำธุรกรรมปกติเพียงแต่ว่านักลงทุนที่มีปัญหาเรื่องการ
อ่าฮะ
น้ำท่วมไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปช่วงหนึ่งนะคะ
บ้าน ได้ค่ะท่านที่ยังไม่เดือดร้อนก็โอกาสในการลงทุนก็ยังมีอยู่100 เหรียญเลยนะอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะอาทิตย์นี้น่าจะทำกำไรได้เยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำคือเรามองอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
<laughs> ได้ โอ้โห โอ้โห
ของ YLG เนี่ยกองทุน BJ เนี่ยที่เปิด IPO ไปวันที่ 14 ถึง 20 นักลงทุนที่เข้ามาซื้อวันนั้นเนี่ย ยอดมันราคามันอยู่ที่ 24,000 บาทถ้วน กองทุนกำลังจะเริ่ม active พรุ่งนี้เป็นวันแรกนักลงทุนก็กำไรมาแล้วคนละ 1,000 บาท
1,000 บาทต่อบาททองนะคะ
เห็นหมดเลย ถูกต้องค่ะ
โอ้ยขายเมื่อไหร่ทำไมไม่บอกล่ะคะจะได้เข้าไปด้วย
IPO เมื่อวันที่ 20 ถึงวันที่ 14 ถึง 20อะค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอคะ
ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มเทรดได้เลยขายปกติเลย
เอา คนที่มี IPO ก็กำไรสิคะ
คนที่มี IPO กำไรไปแล้วคนละ 1,000 บาท
วันหลังบอกนะด้วยนะคะคุณพวรรณนะ
ค่ะยินดีค่ะโทษทีค่ะ
<laughs> โอ้โหเขากำไรกันแล้วนะคะคุณผู้ฟังที่ซื้ออะไรนะคะตัว กองที่ว่านะคะ
ของ BJ ค่ะกองทุนของ BJ เป็นกองทุนที่ YLG ร่วมกับบลจ.บัวหลวงค่ะทำเป็นกองทุน ETF ทอง back up ด้วยทองคำอะค่ะ
โอ้ยดีเนาะ
เราก็ร่วมค้ากับร้านทองอีก4ร้านจะมีจินหัวเฮงหัวเซ้งเฮงแล้วก็ออสซิลิสอะค่ะ
อืมโอ้โหขายกองเท่าไหร่คะตัวเนี้ย
ค่ะ กองหนึ่งเนี่ยสัญญาหนึ่งเนี่ยจะตก24บาท
อืม
เศษ
อืมตอน
วิธีการคิดก็คือวันนี้ราคาบาทที่เยาวราชเท่าไหร่ก็แล้วแต่หารด้วยพันอันนั้นเป็นราคาต่อหน่วยอะค่ะ
ว้าว
ถ้านักลงทุนจะซื้อหน่วยมินิมัมคือซื้อครั้งละ 30,000 แล้วก็ ทวีคูณขึ้นไปเป็น 5,000 ต่อการเพิ่มเงินนะคะทุกๆ 5,000 นะคะ
โห แล้วคนถือหน่วยสมมติถ้าถือ
ค่ะ
เท่าไหร่ตอนเนี้ย
นักลงทุนที่ซื้อตอน IPO บางคนก็ลงคนละ10 ล้านอย่างน้อยก็กำไรกันคนละล้านขึ้นไปแล้วอะค่ะ
อ๋ออย่างน้อยเนาะ โอ้โห
ใช้เวลาแค่ 4-5 วันเองค่ะ
วันหลังมีของดีบอกกันนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> จะได้มีเงินล้านกับเขาด้วยนะคะแฟนๆรายการจะได้ตังค์กันบ้าง <laughs> ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณพวรรณ์
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นข้อมูลจาก YLG นะคะใจเย็นอาทิตย์นี้ไม่ได้ก็เสียกันเป็นร้อยเหรียญนะคะสำหรับท่านที่ดูข้อมูลและฟังเรื่องราวของการลงทุนทองคำก็ชัดเจนนะคะแต่ตัดสินใจเอาเองนะคะเพราะการลงทุนก็ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจรับรู้ข้อมูลนะคะแต่ถ้าเรามีความรู้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะถามให้แล้วนะคะสำหรับแฟนๆรายการที่ฝากมากันนะคะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าชีวิตธุรกิจที่มีความสุขกับคุณสุภาวรรณสงวนถ้อยคำเองนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านกันนะคะค่ะก่อนที่จะพักเบรกนะคะ เราไปดูข้อมูลล่าสุดนะคะ ของการบริจาคปุ๋ยให้กับกรุงเทพมหานครของบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนนะคะเมื่อวันที่31คือวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทนะคะคุณประทีปเลี้ยวไพรัตน์เองนะคะ